วอน Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์ผีที่บ้านร้างกันนะคะ ที่บ้านร้าง
วัน Channel เป็นไง
ที่นี่อ่ะ มีประวัติว่า
เปล่า
ผีเฮียนนะคะ วันนี้เราก็จะไปดู
เฮ้ย เขาเรียกว่ามีเจ้าที่เฮียนด้วยไหมเหรอ
กันนะคะ ใช่
ใช่ไหม
เจอเจอที่แรง
เจ้าที่แรงแล้วแก้แก้กลัวไหมเจ้าที่แรงแรงนี่กลัวไหม
ไม่กลัว
ฮะ
ไม่กลัว
อยาก
แล้วแล้ว
ไม่กลัวหน้ายังกับหมา
อ้วนอ้วนเป็นไงกลัวไหมฮะ ไม่กลัว ขอแก้ตัวป่ะวันนี้ฮะ
ไม่กลัวหน้ายังกับหมา
เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับเด็กๆสามสามคนมีอ้วน
หน้ายังกับหมา
มีแก้
เกหน้าหมา
แล้วก็ นี่ครับพี่กัดนะฮะกัดจังนะวันนี้ก็สามคนเราก็ ตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าทุ่มกว่าๆเนาะ
หนึ่งทุ่ม
อ่าห้าทุ่มกว่าๆห้าทุ่มกว่าๆครับ ตอนนี้เกือบเที่ยงคืนนะครับ ก็ก็ดูแล้ว
เที่ยงคืนหนึ่งทุ่ม
เที่ยงคืนยัง
เที่ยงคืน
โอ้เที่ยงคืนแล้วฮะอ่าครับ เดี๋ยว ตามเด็กๆไปแล้วฮะอ้าวใครจะนำก่อนอ้วน
ไปเดี๋ยว
ใครนำก่อน
เดี๋ยวหนูนั่งป่าลกเลยอ่ะ
เอาละครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ
ไม่เข้า
เรามาติดกำแพงครับดูฮะ เอาเด็กๆนำก่อนฮะ
ว้าว
ตกใจหมด
ฉันใส่น้ำเข้าไปแน่
วิ
ต้นไม้เยอะมาก
อ้วนอ้วน
อะไรอะ
ไปดูดิครับกัดกัดนำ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 มีอะไร
ว้าว
ว้าวอะไร
ทุกคนเขามีแอร์ด้วย
ฮะ
อยู่ไม่ถึง
รวมก็แล้วรวมก็ไปดูข้างบนนึกว่ามี
ใช่มีแอร์
วิ
แอร์ในป่า
อันนี้อะไรครับที่เราเข้าไปนะฮะ ฮะ
เจอโล่
เอ้า
มะม่วงต้น
แก้แก้น้ำมา แก้
ตรงนี้มีชิงช้า
ตรงไหน เอาครับท่านผู้ชมฮะ
ใจช้าด้วยอ่ะ
อันนี้เดินเข้ามาบ้านล้างนะครับ
งอมีหอยด้วย
นี่ครับ มีชิงช้าด้วยนะครับ โอ้โห แต่ว่าชิงช้านี่มันทำรุดสุดโทรมมามากแล้วนะฮะ
จะเล่นได้
เอาละครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปตรงจุดตรงนี้นะครับ
งอแต่
ว่าจะเจออะไรมั่งนะครับ วันนี้ด็อกเตอร์พีพีไม่มานะฮะวันนี้ฮะ
แต่ไม่เคยได้เล่นกับปุ๋ยไปแล้วโว้มะม่วงเต็มเลย
วิ
ไม่เห็นเด็กมะม่วงกินก่อนเฮ้ยเจ๊อย่าอย่าอย่าน่าเด็ก
มาเข้ามาดิเด็กๆ
เดี๋ยวโดนด่า
เอาละครับตอนนี้
โอ้ดอกไม้เต็มเลยอ่ะ
ตอนนี้เราจะไปไม่ได้นะเนื่องติดตรงป่านะครับ ไม่มีทางเดินนะฮะ
พันอ่ะ ในในป่านี่พันมาก
ฮะ
พัน
เอ้ยมีหมามุ้ยด้วยเหรอ
ฮะ
หมามุ้ยเหรอ
มะม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีมะม่วงด้วยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวว่าคนเด็กกินหน่อยไม่
โอ้โห อย่าเด็ดอย่าเด็ดอย่าเด็ดเอาแล้วตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ดูเหตุการณ์แล้วนะครับ
ดอกไม้เต็มเลยเมื่อกี้เหมือน
นี่ครับข้างกำแพงฮะ
จุงอมีหอยด้วย นี่ มีตรงนี้มีหอยนี่
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง
ฮะ ได้ยินเสียงตรงไหน
เท้าเดินเท้าเดินแถวๆนี้
ไหนอ๋อได้ยินเสียงเท้าเหรอ
ได้
คนเดินเหรอ
ใช่ใคร
นี่ท่านผู้ชม
ใครอยู่บนต้นไม้ไหม
ตรงจุดนี้เป็นป่าเลยนะครับ
มีคนอยู่บนต้นไม้ไหม
แต่น้อง แต่น้องกัดได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงคนเดินนะเดินนั่งแซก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 นะฮะ
ใครดึงกางเกงหลุดอะเอ็ม
นี่เก้เป็นไงกลัวไหมไม่กลัว แล้ววันนั้นใครกรีดอ่าตอนนี้ครับมีอ้วนวันนี้อ้วนไม่เป็นไรนะครับ
เย่
อ้วนอ้วนนำทางเฮ้ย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 
ก็ถึงด้วย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชม เมื่อกี้นะครับ ผมได้ยินเสียงฮะนี่มีเสียงเขียดเสียงกบร้องครับ แต่ว่า
แต่ว่า แต่ว่าอะไร
มีแสง มีแสงอะไรแวบแวบแวบอยู่ด้านหน้านะครับ
กระสืออะนั่นมันบ้านคนหรือเปล่านั่นไงมันเป็นบ้าน
เฮ้ย ไม่ใช่บ้าน บ้านคนไม่มีนะแถวนี้นะครับ
มีนู่นไง
ที่ไหนไม่ใช่บ้านคนนั่นบ้านล้าง
มันเสียงอะไร
ใครจะอยู่เอ่ยนะ ใครจะกล้าเข้า คนแรก
แต่มันมีเสาไฟข้างในด้วยนะ
อุ้ยเอาละท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ
ด้านหลังมืดมาก
เหตุการณ์ครับ
มีขนุนด้วยเฮ้ย มีหนอนด้วย
โอ้นี่ครับ เขตแดน
โอ้ยเหยียบเท้าทำไมไอ้เก้
บ้านล้าง เอาแล้วฮะตอนนี้มีการเหยียบขาเกิดขึ้นแล้วนะฮะเกมันกวดขี่มันไปโน่นแล้วนะครับ
ถีบลงนาไปเลย
อ่า โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เอาถ้าตัวใครตัวมันแล้วนะฮะ ใครมีไฟฉายก็ส่องนะฮะ
มันมันเยอะปวด
เฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย
มันเยอะมากเลย
เอานึกว่างู ไม่ใช่
ว้ายนึกว่ามือใคร
มือมืออะไร
มือพี่กัดพี่กัดเจ้ว่าดูดูที่เขา
โอ้โห นี่ครับ ป่ากล้วย
ปากกล้วยแต่มันมีมวยอ่ามวยไม่สามารถ
นี่ครับสุดสยองขวัญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก็นะครับ
มัน มันเข้าตรงนั้นได้นะ แต่ว่ามันตอนกลางคืนมันจะมีงู
เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน
มันอาจจะมีงูก็ได้นะลุงเฮ้ยพี่กัดพี่กัดเหยียบกบ
โอ้โห
เฮ้ยหายไปเลย
อือหือ
มีคนเหยียบกบหายเลยวอน
นี่ครับท่านผู้ชม
มี
ใคร
ทำกันไม่มี นี่
ไหนไหนกบอยู่ไหน
เมื่อกี้ใครเหยียบแล้วมันก็หายไปเลย
อ้าว
มันกระโดดหนีไปแล้วเหรอ
มาตามล่าท้าผีแก๊งเด็กแสบ พากันไปเหยียบกบนะฮะ
ใครกันไปเหยียบ
เฮ้ยอ้วนระวังจับหัวหัวงูนะเว้ย
หัวงงว่าอะไรใหญ่ขนาดนี้
อ้าว
อะไรอ่ะอยู่ที่กำแพงดิที่แมวเหรอ อ๋อก้อนหิน
นี่ฮะ อันนี้โซนบ้านล้างทั้งหมดนะครับ อย่างจุดนี้นะฮะ
เอ้
เป็นป่าทึบนะฮะ
ยเด็กกูดูมึงเป็นหัว
อ่าวันนี้เด็กๆไม่กลัวนะครับ ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ ตัวนี้
เดี๋ยวค่ะ คุณบอลอย่า
ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาเพียงแค่นี้นะฮะ เจอกันใหม่ EP หกนะครับ
โอ้ยไปอีพี
ไปแล้วคลิปนี้อำลาก่อนฮะ ไปไม่ไหวแล้วฮะ